รอยรักรอยบาปตอนที่ สิบเอ็ด จวนเสียใจที่แท้งลูก เพราะกินแกงเลียงที่มีสารพิษเข้าไป แล้วคนที่ทำแกงเลียงก็คืออิ่ม จวนบุกไปตบอิ่ม ยิ่งเห็นอิ่มกับบุญคนรักอยู่ใกล้ชิดกันยิ่งทวีความโกรธ บุญพยายามห้ามจวนแต่จวนไม่ฟัง บุญเลยต้องเหวี่ยงจวนออกจนเซล้ม หลวงวิสุทธิ์ตามมาเห็นเลยโมโห ชกหน้าบุญที่มาทำจวนเมียรัก เลยพานโมโหไปที่อิ่มกับลูกในท้อง เฉดหัวอิ่มกลับไปเป็นทาส บุญพยายามอธิบายแต่หลวงวิสุทธิ์ไม่สนใจ แล้วจะไม่รับลูกอิ่มเป็นลูกด้วย อิ่มร้องไห้เสียใจหนักมาก ส่วนคุณระยายิ้มสะใจที่กำลังกำจัดอิ่มได้ แต่ก็ต้องแค้นใจสุดที่หลวงวิสุทธิ์รักจวนออกหน้า โดยสามารถติดตามชมได้ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กดเลข สามสิบห้า